วันนี้ผมจะพาไปแก้ปัญหาที่หลายๆ คนเจอตอนหาเฟืองนะครับ ก็คือมองพระจันทร์ไม่ได้ ซึ่งเงื่อนไขในการมองพระจันทร์ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องมีกระจก สอง จะต้องมีเผ่า วี สาม และ สาม จะต้องเคยตีบอสแอดมินมาแล้วนะครับ วิธีการดูว่าเราเคยตีบอสแอดมินมาแล้วหรือยังนะครับ ให้เราดูที่ accessory หรือว่าของแต่งของเรานะครับ ให้เราหาหมวกแอดมินหรือว่าหมวก Valkyrie Helmet นะครับ ถ้าเรามีหมวกตัวนี้นะครับ แสดงว่าเราเคยตีไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีแสดงว่าเราไม่เคยตีนะครับ และวิธีการดูกระจกนะครับ ให้เรากดหัวข้อที่มีรูปเป็นถุงเงินนะครับ ซึ่งกระจกจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนเผ่า วี สาม ก็ การหากระจกกับการทำเผ่า วี สาม ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ และมันก็จะมีคนมาถามอีกว่าพี่ผมมีหมดแล้ว ผมมีเงื่อนไขครบทั้งหมดแล้ว แต่มันทำไม่ได้ มันมองพระจันทร์ไม่ได้ ใจเย็นก่อนครับ ถ้ามีเงื่อนไขครบทั้งหมดแล้ว ก็ให้เรามาที่เกาะนี้ครับ เกาะกลางนะครับ จากนั้นก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ ข้างหลังปราสาทนะครับ คุยไปครับ หลังจากคุยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เกาะต้นไม้ หลังจากมาถึงแล้วนะครับ ให้เราอ่า ขึ้นไปยอดต้นไม้นะครับ ถ้าใครมีผลที่มันบินได้ก็จะสบายหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมขอกระโดดขึ้นไปแล้วกันนะครับ ซึ่งจะขึ้นยากหน่อยนะครับ การกระโดด หลังจากมาถึงแล้วนะครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่มันอยู่ตรงยอดสูงสุดนะครับ คุยไปเลย แล้วเราก็จะโดนวาร์ปมาที่ห้องแห่งกาลเวลานะครับ หรือว่าห้องทำเผ่านั่นเอง จากนั้นก็มานี่ครับ ซึ่งเราจะยังทำไม่ได้นะครับ ดึงคันโยกไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นว่าอ่ามันยังไม่มีเฟืองนะครับ คือมันดึงไม่ได้อะเออ จากนั้นก็กดออกมาก่อนครับ คือเรายังทำไม่ได้นะครับ หลังจากที่เราออกมาแล้วนะครับ ให้เรากลับมาส่ง quest ที่เกาะกลางนี่ครับ พอจากนั้นเราก็กลับมานะครับ กลับมาส่ง quest แล้วก็ขอบคุณนะครับ คุยเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถแบบไปหาเกาะลับแล้วก็แล้วก็มองดวงจันทร์ได้เลยนะครับ คือถ้าเราไม่มาคุยตรงเนี้ย มันจะไม่สามารถอ่ามองพระจันทร์ได้นะครับ หลายๆ คนพลาดจุดนี้นะครับ คือไม่มาทำ quest ที่หินหลังปราสาทก่อน ต่อไปนะครับ วิธีการหาเกาะลับ ซึ่งวิธีหานะครับ เราจะต้องเบิกเรือและขับออกไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็จะเจอเข้ากับเจ้าทะเล เรือผี และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่จะมาคอยทำร้ายเรือเรา เราต้องพยายามอย่าให้เรือเราแตก เพราะถ้าเรือแตกเกาะมันจะไม่เกิด และที่หนักที่สุดก็คือบอสฉลาม อันนี้คือแบบหนีไม่รอดแน่นอนครับ ซึ่งบอสตัวนี้มันจะมี skill ระยะไกลที่ทำให้เราตกเรือได้ ผมแนะนำว่าให้ reset ตัว และกลับมาเบิกเรือหาใหม่ดีกว่านะครับ ทะเลเขตที่ หก หรือว่าโซนมืดนะครับ มันก็มีโอกาสเกิดเหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าอย่าเข้าไปดีกว่า เพราะว่าเกาะลับมันก็มืดอยู่แล้ว ถ้าเราเข้าไปในเขตที่ หก มันจะยิ่งมืดกว่าเดิมนะครับ ต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆนะครับ เจอโคตรเร็ว เข้าเซิร์ฟมาหาแป๊บเดียวแล้วก็เจอเลย ปกติเขาหากันนานมากเลยนะครับ ประมาณ สามหาสี่ ชั่วโมงเลย แถมมันยังเป็นตอนค่ำอีกด้วย หลังจากเจอแล้วนะครับ ให้เราหาจุดที่เห็นพระจันทร์ได้ชัดเจนที่สุด จากนั้นกด skill เผ่า จ้องพระจันทร์ค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วพระจันทร์ก็จะเรืองแสง หลังจากนั้นก็ให้เราไปหาเฟืองได้เลย ส่วนใหญ่เฟืองมันจะเกิดอยู่ตรงซอกตรงมุมนะครับ และก็จะมีโอกาสเกิดอยู่ข้างบนด้วย แต่มันก็หายากอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันมืด อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมไม่แนะนำให้ไปโซนที่ หก เทคนิคในการหานะครับ ถ้าใครมี guitar book ก็ให้เรายิงไปเลยครับ มันจะช่วยได้นิดหน่อย ส่วนถ้าใครอยากจะปรับเป็น fast mode นะครับ ก็ปรับได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเฟืองมันจะไม่เรืองแสงนะ ผมใช้เวลาหาไปประมาณ ห้า นาที และผมก็เจอจนได้นะครับ เฟืองมันจะเรืองแสงแบบนี้เลย หลังจากที่เราเก็บเฟืองแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาที่เกาะต้นไม้ เข้าไปในห้องแห่งกาลเวลา จากตอนแรกที่ดึงคันโยกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ดึงได้แล้ว และเราก็จะสามารถเข้าไปทำเผ่า วี สี่ ได้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จบโคตรไว ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามผมเข้ามาได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ